สวัสดีค่ะ อู Next Gen FA ค่ะ วันนี้อูจะมาเล่าโครงการของ FA AIA ให้ฟังนะคะ หลายๆ คนคงจะได้ยินคำว่า FA กันมาบ้างแล้ว แล้วอยากรู้ว่าจริงๆ แล้วมันคืองานอะไรแล้วสมัครยังไงได้บ้าง ไปฟังพร้อมๆ กันเลยค่ะ FA ย่อมาจากคำว่า Financial Advisor หรือที่ปรึกษาทางด้านการเงินค่ะ เป็นโครงการของ AIA นะคะ ที่ยกระดับความรู้ความสามารถและประสบการณ์นะคะ จากตัวแทนประกันชีวิตสู่ที่ปรึกษาทางด้านการเงินค่ะ สำหรับคุณสมบัติที่จะเข้าร่วมโครงการ FA นะคะ ก็จะมี 2 โปรแกรมด้วยกัน 1 คือโปรแกรมแรกเป็น FA Standard นะคะ อายุไม่เกิน 50 ปี ต้องจบปริญญาตรีขึ้นไป แต่ถ้าต่ำกว่าปริญญาตรีอ่ะเช่นวุฒิม.6 หรือปวส ก็สมัครได้นะคะ แต่ต้องมีรายได้เฉลี่ยต่อปีไม่ต่ำกว่า 120,000 บาทค่ะ อีกข้อสำคัญก็คือต้องออกรหัสตัวแทนมาแล้วไม่เกิน 12 เดือนค่ะ ส่วนโปรแกรมที่ 2 FA Prime นะคะ อายุไม่เกิน 50 ปีเช่นเดียวกันค่ะ จบปริญญาตรีขึ้นไป และมีประสบการณ์ทำงานอย่างน้อย 2 ปี พร้อมกับมีใบอนุญาตผู้แนะนำการลงทุนหรือ IC License นั่นเองค่ะ และถ้าไม่มี IC License นะคะ ก็ยังเข้าร่วมได้ค่ะ เพียงแต่ต้องมีรายได้เฉลี่ยต่อปีไม่ต่ำกว่า 400,000 บาทค่ะ เช่นเดียวกันค่ะ ต้องเป็นผู้ที่ออกรหัสตัวแทนไม่เกิน 12 เดือน อีกประเด็นที่หลาย ๆ คนสงสัยนะคะว่าถ้าเคยเป็นตัวแทน AIA มาก่อนสามารถสมัครเข้าร่วมโครงการได้ไหมคำตอบคือได้ค่ะ แต่ว่าต้องเว้นระยะนะคะ การกลับเข้ามาค่ะมากกว่า 5 ปีนับจากวันที่สิ้นสุดสัญญาตัวแทน หรือวันที่จะเข้าเริ่มโครงการ FA ค่ะ ทั้งหมดนี้คือคุณสมบัติที่จะเข้าโครงการ FA ของ AIA นะคะ แล้วถ้าเข้าโครงการนี้จะได้อะไรบ้าง แผนรับรองรายได้คืออะไร โบนัสพิเศษคืออะไร และสิทธิประโยชน์อื่น ๆ อีกมากมายนะคะ เดี๋ยวไปชมคลิปถัดไปเลยค่ะ